นี่ มาทั้งยวงเลย อืม ยังอยู่ไหม กันจุดนี้ครับผม โดดแล้วครับผม อุดสาลายมาครับ โอ้โห มาทั้งยวงเลย อืม ปลายังอยู่ไหม ปลาอยู่อยู่ครับนึกว่าหลุด กัดสาหร่ายมาเลย นึกว่าจะไม่มีตัวครับ เนี่ยไซส์อ้วนเลย ก็ละลาสักขีดหนึ่งครับผม กัดกบยางjackzoครับสีดำ สามจุดห้า เต็มปากเต็มคำเลย นี่ กับหมายสภาพหมายแหน เป็นแอ่ง น้ำอยู่ในบ่อทรายเก่าครับ ในเรื่องครับผมสุดยอดครับผมกบยางjackzo ลุ้นกันดีนะครับผม โดนนะครับผมไม้เดียวเลย ใสสวยเลยครับ ถูกที่ถูกเวลาครับผม สักครู่ครับผม นี่ครับ ใส่ปลา ก็ละลาวสัก สามขีดสี่ขีดได้ตัวนี้ อ้วนๆเลย กบยางjackzoครับ ลงคอไปเลย สุดยอดครับผมกบยางjackzoกับสภาพไม้ น่าจะเป็นแอ่งน้ำครับ มีแหนดอกจอก ผักกระเฉดนะครับไม้เดียวรู้เรื่องถูกที่ถูกเวลาครับผม สุดยอดครับ ตู้ ตู้ โอ้ย ว่าแล้วครับต้องตูม ไม่โดนครับ โอ้